คนดี เช้าแล้ว ตื่นไหม คือแบบ เฮ้ย เหมือนไม่กระตุกปะ หรือกระตุก
กระตุกอยู่มั้ง
กระตุกอยู่หรอ
บีกินกาแฟไหม
สรุป คนดี ขอบคุณครับ เขากินเป็นแล้วเมื่อกี้ นี่ไง อืมกึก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 งำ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 เรา เรามีของสะสมอะไรในนี้บ้างเหรอ อุ้ยเสื้อ อันนี้คือชุดเสื้อผ้าเราเหรอ
ใช่ค่ะกล่องฝั่งบีเป็นเสื้อผ้าบีอ่ะ
โหบีทำเสื้อผ้าไว้เยอะมากเลยใช่ไหม อันนี้คือตู้ตู้ผ้าเขาเหรอ อันนี้คือตู้ฝั่งบีเหรอ
ใช่
ไม่เกี่ยวซะหน่อย มันเป็นหมวก หรือเปล่าวะ งง
ไม้มันเป็นกล่องฝั่งเขาเห็นไหมมันมีเสื้อผ้าฝั่งเขาอยู่
เยอะมาก โอ้โห เรามีทีวีจอแบนตัวใหญ่ด้วยเหรอ
มันเป็นจอนูนนะ
เจนูนเจนูน อันนี้ โต๊ะสวยจัง เราเอามาจากไหนอะ เราซื้อเขาซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเหรอ
ยกเขามาจากบ้านเบียร์
ยกเขามาจากบ้านเขา
ใช่
บ้านบ้านเขามีเหรอ ข้างล่างบีมีอะไรบ้างอะ โอเค รู้สึกเหมือนปอดจะชื้นขึ้นไปเถอะ <laughs> รู้สึกเหมือนมันเป็นของหมักดอง โอ้แต่ตรงนี้มีของสะสมเต็มไปหมดเลย แล้วก็เตียงตัวเล็ก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตียง โอเค อันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ในโลกใบนี้ ไม่ใช่ หมายถึงโลกของเวิลด์นี้ เออ นั่นแหละ แบบพอพูดแบบวันสุดท้ายที่อยู่โลกใบนี้แล้วรู้สึก รู้สึกขนลุก รู้สึกเหมือนคนคิดสั้น นั่นมีเนาะ บี ไอตัวนี้ ไอตัวมัชเมลโล่นี่มันชื่ออะไรนะ ไอตัวมัชเมลโล่ที่มันเก็บผักให้เราเนี่ย ององเหรอ มันใช่เหรอ ว่าแต่ไอเสาแยมโลสามสี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
เสาวาร์ปไงเอาวาร์ปไปทะเลได้ไปป่าได้
เสาวาบ เออ
มันมีเสาหนึ่งไปใต้ดินได้ด้วยนะ
แบบไหนอะ ใต้ดินคือที่ไหนเหรอ บีบีบีแหลกมาก เออมันต้องกดคลิกซ้ายคลิกขวา
เข้ามาใกล้ๆเสาสิคลิกขวา
อ้าว ต้องเข้าไปใกล้เหรอ เฮ้ยเขาวัดไปแล้ว อ๋อ นี่คือเสาวับ
แล้วก็ใช้กระทาวาร์ปกลับบ้าน
โอเค ได้ เราทำคาถาไว้เพื่อแบบนี้ใช่ไหม เขาเป็นโผล่บ้านตัวเองอะ ไม่ได้ไปอยู่บ้านบีเหรอ สรุปอันนี้แสดงว่านี่ม้าเขาสินะ ม้าเขาแบบ เอาขึ้นมายังไงนะ บีบี <laughs> เขาว่า เออ <laughs> ว่าแบบ
บีต้องพกคาถาไว้ตลอดนะจะได้เอาวาร์ปกลับบ้านได้
อ้าวเหรอ ว่าไปเรื่อยๆใช่ไหม ตรงนี้เขามีปลาอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าเบอร์นี้เขามีปลาอะไรบ้าง เอออืม มันดูตรงไหนอ่ะ อ้าวตายห่าละ คนดีมันเช็คตรงไหนวะ แบบมัน มันเช็คตรงไหนวะ ตรงนี้มีปลาอะไรบ้างวะ เออ ตกปลา ชิบ <laughs> โอเค กูรู้แล้วมีปลาอะไรบ้าง <laughs> พระเจ้าช่วย เออ เอาตายห่าละ อ๋อ โอเค เออ เอออ๋อ นี่ไง คลิกขวา โอ้โห สเตอร์เจียน กินสเตอร์เจียนดิบๆ ไข่สเตอร์เจียนคือไข่ ไข่อะไรนะ
ไข่ปลาคาเวียร์ครับ
ก็ไข่สเตอร์เจียนนั่นแหละ
มันคือไข่ปลาคาเวียร์
อันนี้ไม่มีปลา โอเค เข้าใจแล้วมีสองบ่อ เขาต้อง เขาจะทำไปทำอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยสวนในบ้านเราไม่ใช่สวนดิเขาต้องเรียกว่าอะไรนะ ลาน ไม่ใช่ เออ เขาเหมือนจะทำให้มันเป็นที่ที่นั่งชิลปะ
ใช่พื้นที่ตกแต่ง
แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จใช่ไหม
ไม่รู้เลยจำไม่ได้
เหมือนดอกไม้มันหายอะ อันนี้บ้านของน้องโอ๊ตและน้องแตงกวานะครับ <laughs> ขนลุกปะ
ขนลุกสุด
ปราสาทสไลม์ไปดูปราสาทสไลม์หน่อยสิว่าเขาทำไว้ถึงไหน
ๆระวังมันกัดนะ
โอเค คือแบบเหมือนเห็นหน้าเขาแล้วแบบ อยากจะซัดหน้าเขาสักหลายๆดอกอะพวกเนี้ย รู้สึกได้ <laughs> รู้สึกเหมือนว่า <laughs> มันอยากจะซัดหน้าเขามากเลยอะบีพวกเนี้ย ว่าไหม ตรงนี้ก็มี เครื่องทำเครื่องทำเหยื่อแบบเหมือนจะทำอีก แล้วก็เครื่องรีไซเคิล แล้วก็ คนดีทำไมเราใส่ชุดสูททักซิโดแล้วก็ชุดแต่งงานอะเราเพิ่งแต่งงานกันเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าเราแต่งกันแล้วแต่ว่าเราเห่อเหรอ
เราน่าจะแต่งงานกันสักพักแล้วแหละแต่ว่าชุดมันสวยเขาก็เลยใส่ต่อ
จริงเหรอ เอา คนดี เขาจะขี่ม้าแต่มันกดไม่โดน อันนี้บีนี่คือเครื่องอะไรอ่ะ เอ้า นี่คือเครื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันเอาไว้ทำไมวะ
เครื่องทิ้งขยะมั้งแล้วกลายเป็นปุ๋ย
มันต้องเป็นเครื่องย่อยอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะ แต่อันนี้เครื่องทำเมล็ด แล้วก็มีทำเพชร แล้วก็นี่น่าจะไซโล นาฬิกาไว้ทำไมไม่รู้ <laughs> จำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ ทำเห็ด ทำไมเราต้องเอาหินกองอุนจิไปอยู่ตรงนั้นด้วย
ก็เป็นเรื่องปกตินะบีชอบเดินเล่นไม่ค่อยทำงานนี่นาก็เลยจำอะไรไม่ได้
บีกำลังแซะเขาหรือเปล่าครับ บีเอาพั่วไหม จะได้แซะถนัดถนัด เขาก็นี่ไงเขาก็ทำงานนี่ไงเขาแบบเดินชมฟาร์มไง ตอนนี้มันเป็นวันสุดท้ายของโลกใบนี้แล้วนะ อุ้ยน้องแมวอยากจะอยากจะ มาก หมีเขาอยากเลี้ยงแมวอ่ะ
เลี้ยงแมวไม่ได้แต่บีรักแมวมากกว่าเขา
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่
แบบ ไก่ไก่ ปีไก่สีฟ้ามันน่ารักมากเลยอ่ะมันทำยังไงนะ
เหมือนเราต้องไปซื้อหรือเปล่า
เราวันสุดท้ายเราเราปล่อยไก่ออกมาหมดดีกว่า เราไม่ต้องการให้น้องๆออกมาอ่ะ
ไม่เอา
โอเคงั้นเขาปิดกัน
ถ้าน้องหลุดออกไปแล้วกลับบ้านไม่ได้น่าสงสารเนาะ
เขาแบบเขาจะปล่อยให้มันออกไปนี่คือไดโนเสาร์เหรอ หรือกิ้งก่า และตรงนี้ก็ ไม่มีไฟติดใดๆเพราะว่า เพราะเหตุการณ์นั่นแหละครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ ตอนที่คุณปู่มาแล้วก็ คลิกมาไม่โดน <laughs> คุณปู่มาแล้วก็คือ เซิร์ฟหลุดแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรเลยเขาก็หลุดไปด้วยเขาก็ อุ้ยหมูมันอ้วนพีมากปีอยากกินเบคอนอ่ะ มันแบบมันเลี้ยงหมูได้แบบ
เนี่ยบีเดินเข้ามาก็ไม่ยอมทำงานด้วยนะประเด็นน่ะ
เอา หาเห็ดทรัฟเฟิลได้อืม เหมือนจะคุ้มอ่ะแต่แบบ อยากกินอยากกิน ไหวไหมอ่ะ ตอนนี้ก็คือไม่สบายกันทั้งคู่ ไอกระดอกกระแดกไอกระดอกกระแดก อันนี้คือเขากำลังสะสมหุ่นไลกาเหรอ ใช่ไหม หรือจริงๆแล้วเขาแอบเอาเงินไปซื้อ
บีชอบซื้อของไม่มีประโยชน์ไง
<laughs> โอเคหกโมงแล้วเนี่ย รู้สึกแบบ ที่นี่มันก็ ที่นี่มันก็ แบบมีหลายๆอย่างที่เราแบบ อยู่ด้วยกันมานานว่าไหม
ซึ้งซึ้งแบบนึ่งข้าว
แบบต้องนึ่งข้าวเหนียว จุ๊บหน่อย
เขาขอปลูกผักเพิ่มได้ไหมอะ
จะปลูกอะไรก็จะไปแล้ว
ถ้าไม่ปลูกแล้วน้องน้องน้องตัวเล็กจะทำงานยังไงอะ
น้องไหน
ไม่ให้น้องทำแล้วน้องจะทำอะไรอะ
พักผ่อนไหม นอนหรืออะไรเงี้ย คือดูดูตังก่อนดูตังก็ ก็โอเคนะอุ๊ย แป๊บนึงนะ แล้วแล้วคือหมี่จะได้เงินประมาณเท่าไหร่อะครับ
ยี่สิบร้อยล้าน เพราะว่ามีลูกสองคน
ไอ้ยี่สิบร้อยล้านคือเท่าไหร่วะ คนดีไม่ไปนอนบ้านนู้นนะบ้านนู้นมีลูกไม่ใช่หรอ บ้านนี้ไม่มีลูกไปนอนนู้น ไปนอนบ้านเขาลูกอยู่บ้านเขาขี่อันเดียวกันไม่ได้เหรอ
เขานอนบ้านตัวเองได้ไหมอ่ะบ้านเขาสวย
วันนี้จะทำอะไรอะนอนกลนใช่ไหม ช่วงนี้รู้สึกแบบหายใจไม่ค่อยออกนอนกลน
นอนกลนนี่ต้องหัวโลนด้วยปะ
อืม ไปบวชไหม
บวชทำไมอ่ะเราไม่ใช่กล้วยนะ
เอ้า เอ้าแล้วลูกลูกเหลือคนเดียวอ่ะ เอ้าลูกอีกคนไปไหนอ่ะ ดึกแล้วลูกไม่นอนเหรอ
มี
นี่ไง
มีเดินตามเข้ามามีตามมีเห็นเตาไฟนี่ไหม
เห็นครับ
เนี่ยลูกโดดลงไปตรงเนี้ยแหละ
ลูกอยู่นู่น
นี่ไม่ใช่ลูกเรา
ทำไมอ่ะ
เขามียาน
เพราะมันไม่ตึงใช่ไหม
ใช่ยานมากเอ้เฮ้
อืม นอนไหม <laughs> โอ้ยที่นี่ก็มีเสื้อผ้าเขาเหรอ นี่บ้านเขาเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ บ้านบีเสื้อผ้าอยู่ตรงนู้น ใช่ไหม
ทำไมเสื้อผ้าเขาเยอะจังอ่ะ
ทำไมต้องเอาหน้าต่างมาแปะตรงนี้
แต่บีเป็นคนแต่งบ้านนะ
ทั้งๆที่มันทะลุไปทางนู้นเพื่อ ให้ตกแต่งบ้านหลังนี้วะ
บีเป็นคนตกแต่งเอง
เขาเหรอ
ใช่
โอเค วันนี้
<laughs>
มาจุ๊บละจุ๊บก่อนนอน เพื่อบอกลาเวิลด์นี้
เอออะเอ้ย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 จุบุยจุอุ้ยอะเจออะไร
อะไร อะไร อะไรอาจารย์อาจารย์อาจารย์
พอแล้วนอนเถอะ
โอเค
นอนแล้ว
งั้นก็ bye bye เนาะ
บ๊ายบาย
bye bye ปะบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบุยบูบ๊ายบาย
บายบายเดี๋ยวไปเจอกันในโลกใหม่ดีกว่า เดี๋ยวจะเล่นใหม่ เดี๋ยวเอาเอาสรุปแล้วจะ map อะไร
ค่อยไปดูได้ไหมอ่ะไม่แน่ใจ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน บ๊ายบาย
บุยบุย
ตอนนี้ไม่นอนน่ะ
เขานอนแล้วเหลือคุณคนเดียวนั่นแหละ